ข้อ 7 นะคะ อันนี้จะใช้เปลี่ยนหมู่การคูณ เพราะว่าเราจะเอาเศษส่วนมาบวกกับเศษส่วน แล้วก็ทศนิยมไปบวกกับทศนิยม ตรงนี้นะคะ พี่ก็จะแปลงให้เป็นทศนิยม 34 บวก 5 ได้ 39 ส่วน 6 โอเค 39 ส่วน 6 แปลงให้เป็นทศนิยมก็จะคือ 6.5 บวก 38.5 ได้ 45 ในข้อนี้ ถ้าแปลงเศษส่วนให้เป็นทศนิยม พี่รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า แปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วน ข้อ 8 นะคะ เหมือนเดิมพี่จะใช้เปลี่ยนหมู่การบวก จะได้เศษ ขอโทษค่ะ 13 เศษ2ส่วน5บวกกับ 6 เศษ1ส่วน2 59.4 ลบ 72.3 อันนี้คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกค่ะ ทำให้อยู่ในรูปทศนิยมเลยก็ได้ หรือน้องจะทำให้เป็นเศษเกินแล้วค่อยทำส่วนให้เท่ากันก็ได้ แต่ในที่นี้พี่ขอเสนอวิธีแปลงให้เป็นทศนิยมไปเลย วงเล็บแรกได้ 19.9 บวกกับลบ 12.9 คำตอบคือ 7 นะคะ ถัดไปในข้อที่ 9 เนี่ย พี่ก็จะดึงตัวที่เหมือนกันออกมาก่อน ใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ก็ในวงเล็บจะเหลือ 50 ลบ 29.3 ลบ 6.7 อันนี้คือตัวที่ดึงมา แก้โจทย์นิดหนึ่งนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ ก่อนจะทำก็คือให้น้องแก้โจทย์ก่อน เขียนใหม่เลยนะคะ โจทย์ใหม่นะคะคือ 59 คูณเศษ17ส่วน23โอเค โจทย์ใหม่ในข้อ 9 นี้นะคะ น้องจะเห็นว่า ทุกตัวเนี่ยจะคูณด้วยเศษ17ส่วน23 แสดงว่าในข้อนี้เราจะใช้สมบัติการแจกแจง โดยการดึงคูณ 17ส่วน23 ออกมาก่อน ในวงเล็บก็จะเหลือ 59 ลบ 29.3 ลบ 6.7 ในวงเล็บค่ะจะได้อะไรคะ ได้ 23 นะคะ คูณกับ 17ส่วน23 ตัดทอนได้ ก็คือตรงนี้จะเป็นสมบัติการแจกแจง น้องดึงตัวที่มันมีอยู่ในทุกวงเล็บออกมาก่อนก็คือ คูณ 17ส่วน23 ออกมา สุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะคะ ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีเศษส่วน เศษส่วน แล้วก็มีทศนิยม ทศนิยม เราจะจับทศนิยมมาบวกกัน แล้วก็จับเศษส่วนเนี่ยมาบวกกันโดยใช้วิธีการ เปลี่ยนหมู่การบวก ค่ะ ถ้าจะใช้เปลี่ยนหมู่การบวกได้ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ พี่ขอพิมพ์ผิด โอเค จะได้ลบ เศษ2ส่วน11บวก24ส่วน11บวกลบ 1.9 อันนี้คือ สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวก ในวงเล็บแรกค่ะจะได้ เศษ22ส่วน11มันก็เหมือนเอา24ลบ2อะค่ะ ถ้าใช้สมบัติการสลับที่ก็จะได้ ลบ เข้าใจไหมเอ่ย วงเล็บหลังจะได้ บวก11ตัดทอนได้นะคะ2บวก11จะได้เท่ากับ13 part ต่อไปนะคะ part ต่อไปของแบบฝึกหัด เขาให้เราบอกสมบัติ อย่างในข้อแรก สมบัติอะไรเอ่ย ดูที่พี่ไฮไลท์นะคะ สมบัติการสลับที่การบวก เพราะว่ามันสลับที่กันใช่ไหมเอ่ย วงเล็บสีเหลืองบวกกับสีแดง แล้วพอเป็นฝั่ง ขวา อันนี้ซ้าย พอเป็นฝั่งขวาก็จะเป็นสีแดงบวกกับสีเหลือง ถัดไปข้อ2ข้อ2นะคะ ข้อ 2 เนี่ย ทำไมคะ เขาย้ายวงเล็บใช่ไหมเอ่ย ตอนแรกเนี่ยเป็น7ส่วน3คูณอยู่กับ 1.1414 ซ้ำ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น 7.13 คูณกับเศษ5ส่วน2แทน อันนี้คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณ ถัดไปในข้อ 3 ลบโจทย์นี้ไป เขียนโจทย์ใหม่นะคะ ข้อ 3บวกเศษ24ส่วน11โอเค น้องดูที่พี่ไฮไลท์นะคะ ที่พี่ไฮไลท์สีส้มเนี่ย มัน จากที่มันอยู่ตัวหน้าในฝั่งซ้าย มันไปอยู่ตัวหลังในฝั่งขวา และ 1.9 อยู่ตัวหลัง กลายมาเป็นอยู่ตัวหน้า แสดงว่าในข้อนี้มันคือการสลับที่การบวก ข้อ 4ข้อ 4 เหมือนเราแจกแจงใช่ไหมเอ่ย แจกแจงอันนี้เข้าไปคูณ แจกแจงอันนี้เข้าไปคูณ ข้อที่ 4 นะคะ ให้เราแก้เครื่องหมายนะคะ จากตรงนี้คูณนะคะ ให้แก้เป็นบวก แก้เป็นบวกนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวที่พี่ไฮไลท์สีม่วง เข้าไปคูณ กับในวงเล็บ สีส้มแล้วก็สีฟ้า ก็คือสมบัติการแจกแจงนั่นเอง ถัดไปข้อที่5 42.23233 คูณ 1 สมบัติอะไรคะ สมบัติการคูณด้วย 1 1 คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้น ข้อที่ 6 นะคะ เราจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเขาให้การบวกลบที่สเปะสปะ เดี๋ยวมีเศษส่วนบ้าง เดี๋ยวมีทศนิยมบ้าง อันนี้ก็จัดให้เป็นระเบียบมากขึ้น โดยอันนี้เขาจะเรียกว่าการเปลี่ยนหมู่ การบวก ก็คือใส่วงเล็บให้มันบวกง่ายขึ้น นำเศษส่วนมาไว้กับเศษส่วน นำทศนิยมมาไว้กับทศนิยม เป็นการใส่วงเล็บ ให้เราทำได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเขาให้เอาเศษส่วนมาลบกับทศนิยม พอเสร็จแล้วให้เอาไปบวกกับเศษส่วน เสร็จแล้วให้เอาไปบวกกับทศนิยม คือสเปะสปะ แล้วก็มาจัดเรียงให้ง่ายขึ้นโดยใส่วงเล็บเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวก ข้อ 7 ข้อ 7 เป็นการสลับที่การคูณ เพราะว่าตรงนี้นะคะบวกกันได้ 18 ก็คือจากสีม่วงที่พี่ขีดเส้นใต้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน และสีฟ้าที่พี่ขีดเส้นใต้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนก็คือการสลับที่การคูณ มีเครื่องหมายคูณอยู่ตรงนี้ ถัดไปนะคะในข้อ 8 คือสมบัติการแจกแจง แก้โจทย์นิดหนึ่งนะคะในข้อที่ 9 ตรงนี้นะคะ แก้เป็น 7.21313 ซ้ำโอเค ในข้อนี้จะมี2สมบัติด้วยกันคืออย่างแรกคือ การ แจกแจง น้องแจกแจงตัวนี้เข้าไปในวงเล็บ โอเค และอย่างที่2คือ สมบัติ การสลับที่การคูณ น้องแจกเข้าไปน้องจะต้องได้34 3ส่วน4คูณ 11.33 ซ้ำแบบนี้แต่พอเวลาเรามาอยู่ฝั่งซ้าย ถูกสลับที่ แสดงว่าในข้อนี้ มี2สมบัติด้วยกันก็คือสมบัติแจกแจงกับสลับที่ ก็คือแจกแจงก่อนแล้วค่อยสลับที่ภายในวงเล็บ ในหนึ่งข้ออาจจะมีหลายสมบัติก็ได้ค่ะ สลับที่การคูณนะคะ ถัดไปข้อสุดท้ายเนี่ย มีด้วยกันอยู่3สมบัติ อย่างแรกเลยคือ แจกแจง ตรงนี้นะคะ คูณกันได้ เศษ1ส่วน4แล้ว0เราก็สามารถตัดออกไปได้เลย เพราะว่า อะไรบวก0ก็จะได้ตัวนั้น อะไรบวก0ก็จะได้ตัวนั้น แสดงว่ามีสมบัติการบวกด้วย0การบวกด้วย0และ1การบวกด้วย0และ มีสมบัติการบวกด้วย0และนำเศษ1ส่วน4คูณ1แสดงว่าขอพูดข้อ10ใหม่ค่ะ มาดูข้อ10ข้อ10จะมีหลายสมบัติเลย เราจะเห็นว่าเศษ1ส่วน4เนี่ยคูณ1ก็จะได้อะไรคะ เศษ1ส่วน4แสดงว่ามีสมบัติ การคูณด้วย1จากนั้นถ้า0นำไปบวกตัวเลขอะไรก็จะได้0แสดงว่ามีสมบัติการบวกด้วย0ขอโทษค่ะ0นำ ขออธิบายข้อ10ใหม่ค่ะ ในข้อ 10 นะคะ จะมีหลายสมบัติเลย ก็คือ อย่างแรกคือการคูณด้วย 1 จะได้ตัวนั้น และการบวกด้วย 0 มี 2 สมบัติแล้ว การคูณด้วย 1 การบวกด้วย 0 แล้วก็เป็นสมบัติการแจกแจงค่ะ ก็คือนำ1ส่วน4คูณเข้าในวงเล็บ คูณเข้าไปแต่ละตัวก็คือแจกแจงเข้าไป มีสมบัติการแจกแจง ต่อไปนะคะ ตอบคำถาม 1 ทศนิยมไม่รู้จบเนี่ย เป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะ ไม่รู้จบ ต้องจำแผนภาพที่เขียนให้ดูข้างบนได้ว่า ถ้าเป็นทศนิยมไม่รู้จบต้องเป็นอตรรกยะ ทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะค่ะ ถ้าทศนิยมรู้จบเป็นตรรกยะค่ะ จงเขียนจำนวนตรรกยะที่น้อยกว่า 2 มา 3 จำนวน คืออันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของน้องเลย แต่พี่จะยกตัวอย่างให้นะคะ 3 จำนวน อาจจะอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำ เศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วน เป็นจำนวนเต็ม ข้อ 5 ก็เหมือนกัน จำนวนอตรรกยะที่มากกว่า 9 อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของเราเลย อาจจะเป็นทศนิยมไม่ซ้ำ อันนี้ถ้าถอดรูทก็จะได้ทศนิยมไม่ซ้ำข้อ 6 เต็มศูนย์มีกี่จำนวนอะไรบ้าง จำนวนเต็มศูนย์ก็จะมีแค่1จำนวนค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเลข0นั่นเอง เขียนจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง-4กับ6 ถ้าอยู่ระหว่างเนี่ย แปลว่าไม่เอาเลข2ตัวนี้ ถ้าคำว่าอยู่ระหว่าง ถ้าระหว่างไม่เอา-4กับ6แต่ถ้าตั้งแต่นับ-4กับ6ด้วย-3ค่ะ-2 -1 0 1 2 3 4 5จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดและมากที่สุดคือจำนวนใดจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือ1แต่ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดคือเราหาไม่ได้จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดและมากที่สุดไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดนะคะแต่จะมีจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คือ-1ตรรกยะเนี่ยแตกต่างกับอตรรกยะอย่างไรอันนี้ก็ให้เราเขียนบรรยายนะคะก็คือจำนวนตรรกยะเป็นจำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนที่มีตัวเศษเป็นจำนวนเต็มโดยที่ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ ส่วนอตรรกยะ เป็นจำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมได้ แต่ไม่เป็นทศนิยมซ้ำ